เนน่าน่า รีบบอกเฮ้ย ไอ้เหี้ย รีบไงอืม บินไปเอาเขาไงตายหมดไอ้เหี้ย โอ้ โอ้ย เห็น flare แล้วอยากไปว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องอดใจเอาไว้ก่อนว่ะไปไม่ได้ มอไซค์สองล้ออยู่นี่คันหนึ่งอะ เกมนี้ไล่ยิงเลยขี่รถไล่ยิงอะรอแรงเพิ่มนิดหน่อยแล้วก็ไล่เลย เล่นแบบเกมที่เล่นกับอังกฤษอะ กูได้ยิงไหมวะได้ยิงอยู่ <laughs> โอ้ยคูณสี่แหลมบะ ใครเจอ red dot คอหน่อยอยากได้ red dot ไม่รู้อะอยากเล่น red dot โอ้เลเซอร์ไม่เอาหรอกเกมนี้เล่นขึ้นเขาไปดีกว่า โอเคบักแดงมันทิ้งถังน้ำมันนอกบ้านวะ เนฟาร์มตรงนี้ไปแล้วหรือเปล่าวะเออบักเนฟาร์มไปแล้วมั้ง ท่อเขียว บุ้นบุ้นบุ้นไม่ไปขาบขี้เกียจไปขาบ เนี่ยยกด้วยยกยาวด้วย อุ้ยคันนี้น้ำมันเต็มไปหาพวกนี้ละ อืม บุ้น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  ตีลังกาสักรอบหน่อยอุ้ยไม่เอาไม่เอาหัวลงหัวลง เฮ้ยหัวแตกไอ้เหี้ย <laughs> ให้ก่อนให้ก่อนหนึ่งต้นไม้ จริงๆมาดี สักรอบเปล่า นี่ไงกูถึงก่อน ไม่เจ็บขา เนมาเนมาอยู่ไหนอะเนมาอยู่ปารีสไง อะไรไม่มีใครเรียกกูเลย ไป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 รถคันเดียวกันดีกว่า อยากยิงไปมอไซค์เดี๋ยวไม่ได้ยิงกับเขา
I got supplies.
เฮ้ยมีคนวิ่งหน้ากู โอ้ <laughs> ไม่ได้อีกแล้ว ไม่เป็นไร เราไม่ได้ยิงแต่เราเก็บของ รอด้วยรอด้วยไปด้วย
Marked a location.
มีกิฟตรงอ่ะอยู่เนี่ย กิฟขึ้นสโคปเร็วด้วย โอ้ได้ยาน้ำพอดี ไปไปไป เล่นโฮโลแล้วกันเกมนี้ขี้เกียจไปเอาละ red dot อุ๊ยลั่นโอ้กูดูแบตเฉยๆโอ้ ยิงออกให้กูทั้งสองเม็ดเลยเนาะ กระสุนยิ่งน้อยอยู่ไอ้เหี้ย โอ้กระสุนมันน้อย สี่สิบทับสามร้อย สี่สิบทับร้อยห้าเองศูนย์เขียวอ่ะ เอ เค ก็สามสิบทับร้อยยี่ นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยประตูเปิดประตูเปิด ใช่ไหมวะเปิดเมื่อกี้ฮะอืมกูว่าบั๊กละ กูว่าบั๊กละไอ้เชี่ยตอนแรกมันปิดอยู่บักคิมอันนี้เข้ามาปุ๊บแล้วอยู่ดีเปิดเลยกูรู้แล้วบักคิมมันเป็นยังไงคิมกูรู้แล้วมึงเป็นยังไงมันเปิดเอง โอ้โหเล่นกูหลอนเลยอ่ะ เฮ้ยคิม คิม airdrop ซ้ายอ้าวไม่ใช่เครื่องบินเนี่ยวะ sense กูสัมผัสได้ อืม sense กูสัมผัสได้ว่าจะมี เออไม่มีไม่มีไม่มี ประตูเปิดหมดแล้ว โอ้ประตูเปิดแต่มันไม่เก็บคอมเพลนว่ะดีดี โอ้กูทิ้งแล้วของแต่งสไนเหี้ย น้ำมันรถน้ำมันเท่าไหร่คิม ไปเติมเลยละทางนั้น เนบอก เนบอกไม่รีบ เนมันจะโดดอันนี้หรือเปล่าจะโดดพุ่งเหลาไปด้วยอ่ะ ไม่ติดว่ะ ใช่บางทีมันก็ติดนอนเอ้ยได้ว่ะ เอ้ยได้ว่ะ เอ้ยเอ้าบอกไหนมันซูนไหนอุตส่าห์ได้แล้ว อืม นี่แหละคิมเราได้ยิงมันมันแล้ว เซนกูบอกเซนกูบอกว่าเพื่อน เออ ตอนนี้ยังไม่อยู่หรอกอีกประมาณอีกประมาณห้าร้อยกว่าเมตรอะมี อืม อืมอืม โอ้โหมีศพอยู่ตรงนี้เลย อืม อุ้ย เล็งในโพรอเลยอะอย่างงี้ อืม อืมฉันรู้สึกว่าอีกไม่นานนะ เราจะโดนคนยิงเปิดมานะ แต่เราก็จะสู้มันได้ เพราะเรามัน number one นะ ฉันว่าฉันไม่อยากชาร์จแบตโทรศัพท์ฉันก็ต้องชาร์จแบตเหลือยี่สิบ แล้ว
Watch out!
เฮ้ยมีรถจอดนะ
Marked a location.
ฉันว่าเราควรชนเลยโอ้ เนตามอยู่เน โอ้โหโคตรเสียวอ่ะเมื่อกี้ หน่วงเหมือนกัน บ้านนี้เคลียร์ เหลือบ้านนี้บ้านเดียวแล้วสินะ เฮ้ยเพื่อนเช็คบ้านเนียปูหน่อยเพื่อน กล้าขึ้นคนเดียว โอ้ โห สุนเขียวเป็นล้านโอ้ เฮ้ยใครยิงวะ ได้ยินเสียงคนยิงรถอะเมื่อกี้ อืมสุนเขียวเยอะมาก เนเอาสุนเขียวไหมเน โอ้โหเชี่ย red dot ลงข้างกูเลย นวงดิ เอสใน เอ็ม โฟร์ เอ็ม เจ็ด ว่ะ เฮ้ยมีคนยิง flare
Marked a location.
น่าจะในโพหรือเปล่าวะ เฮ้ยรถมา มอไซค์อ้าวจอดอย่างนี้ โอ้อะไรวะเน็ต ping แล้วกูซ้ำไม่ตาย ไอ้เหี้ย อุ้ย ไอ้เหี้ยเน็ต ping แล้วกูซ้ำไม่ตายอ่ะ ต้น
Marked a location.
ไม้นี้ โผล่มาดิกูนอนรอยิงอ่ะ ต้นไม้ที่กู mark มีตัวหนึ่งอ่ะ โอ้โห อุ้ย คิมมันอยู่ต้นไม้ตรงนู้นคิม
ต้องชาร์จมันว่ะมันมีระดับ
เฮ้ยมีคนมาคิม เฮ้ยเพื่อนมันมา มอไซค์มาชิดแล้วเนี่ย มาจากไหนวะตัวนี้เนี่ย อยู่บ้านแดงอีกหลังหนึ่งวะ อุ้ยไปอยู่กับเนดีกว่าเนอยู่ด้วยเน เฮ้ยมันเข้าบ้านบ้านที่เรามาบ้านที่เรามา ขี้มึนเนาะขี่วนไปวนมานี่เนาะ มันไปไหนละ โอ้โหมึนนี่ดีแท้วะ มันขี่ขึ้นเขาไปหรือเปล่าวะ โอ้ยหมวกแตกเลยวะอยู่ไหนมีหมวกวะเพื่อน เล่นหมวกกูหายเลยเหี้ย เจอหมวกหนึ่งละ อุ้ยโอ้ ตรงไหนวะ Kimmy first aid ไหมคิม
Marked a location.
พัน bandage เอาดีกว่าไอ้เหี้ย โอ้ยหมวกกูหายแล้วว่ะเพื่อน ได้ได้ได้ แม่งหมวกกูหายอีกแล้วไอ้เหี้ย ตัวเดียวอะมันไม่กล้าเก็บเราหมดหรอกสี่ตัว แป๊บแป๊บปั๊มยาก่อนใกล้หมดแล้ว ก็อยากได้หมวกใหม่ว่ะโอ้ยมันมีคนเก็บแล้ว โอ้โห มาร์กเหลืองอ่ะบังเนมาร์กเหลืองมาแล้ว เออ วันนี้จะแข่งกี่โมงอ่ะ หาหมวกใส่ก่อนไอ้เหี้ย
I got supplies.
เฮ้ยสวยสวยสวย เออ ซ้ำไปจะตายแป้งก็ไม่ตายไอ้เหี้ย กูรู้ละ เอ็ม โฟร์ ไม่มีท้ายมันเป็นยังไง โอ้ค้าง เซนกูบอกว่ากูค้าง อืมล่องมั่ว นี่ไงล่องมั่วไง โอ้โห แม่งนอกอีกแล้วไอ้เหี้ย หัวร้อนและสัตว์ มาชุบหน่อยคนหนึ่งชุบได้เพื่อน ไม่ได้ละชุบไม่ได้ละ โอ้ แม่งหัวร้อนไล่เหี้ย โอ้เข้าบ้านหมดแล้ว นั่นไงคิมระเบียงชั้นสองคิม บ้านบ้านกูอะระเบียงชั้นสอง คิมเห็นไหมคิม อยู่มันอยู่บนหินน่ะเนี่ย